สวัสดีครับท่านผู้นิยมชมชอบพระเครื่องหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ที่ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสก หรือเรียกกันว่า คนที่มีคอเดียวกันคือ นิยมสะสม แต่พระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ห่างหายกันไปหลายวันเพราะเนื่องจากว่าผมกำลังคิดว่า ทำยังไงที่จะทำให้ภาพชัดขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง ไปศึกษา การทำภาพ โดยใช้ Photoshop นะครับ ก็หาช่างเทคนิคมาช่วยทำให้หลังจากทำได้แล้วปรับเปลี่ยน แล้วก็ได้จะได้ดู ภาพที่ทำออกมาว่าคมชัดขึ้นหรือไม่โดยจากจอคอมพิวเตอร์นะครับปรากฏว่าโอเคใช้ได้เมื่อเนื่องจากว่าผมต้องการทำให้ท่านได้เห็นมวลสารนะครับขยายขึ้นมาให้ใหญ่ นะครับ ทำมาให้ท่าน ได้ดูกันวันนี้ผมก็เอาองค์ในตำนานนะครับสองสามองค์มาให้ท่านดูกันนะครับเรามาดูกันเลยนะครับครั้งนี้เป็น พระเนื้อว่าน ครั้งที่สิบสามนะครับ ก็เลยเอาพิมพ์ใหญ่หัวขีดหรือที่นิยมเรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่ A นะครับพระเนื้อว่าน พิมพ์ใหญ่ A ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ท่านดูนะครับว่า เราจะดูกันอย่างไรนะครับ เอาองค์ชัดๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ท่านดู นะครับ เอกลักษณ์นะครับท่านดูนะครับ เอาให้ดูกันมาก่อนนะครับ นี่ละ จะมีเส้น ขีดสั้นๆที่ข้างขมับขวานะครับ แล้วก็ ขมับซ้ายของพระจะเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับ เส้นด้าน ขวาของพระนั่นก็จะเป็นเส้นสั้นๆนะครับเป็นตุ่มๆนะนี่คือที่มาของ ชื่อพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับ เอกลักษณ์อันที่สองนะครับ โดยมากเนี่ยถ้ากดมาติดพิมพ์ นะครับก็จะเห็นขอบเนี่ย จะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับตรงด้านขวาด้านนี้นะครับท่านดูนะครับ จะเรียกว่าเป็นขอบกระด้งก็ไม่ผิดนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เส้นคอนะครับ พระองค์นี้ พิมพ์ใหญ่ หัวขีดนะครับ จะมีเส้นคอหลายๆเส้นนะครับนี่นะท่านดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เส้นพวกนี้จะบางๆชัดๆนะครับ นี่แหละที่เป็นเอกลักษณ์ที่ผมนำมาให้ท่านดูกันนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปยังเริ่มต้นใหม่นะครับ องค์นี้ นะครับผมทำภาพขยายมาให้ชัดนะครับ เพื่อจะให้เห็นมวลสารพระองค์นี้เมื่อก่อนเนี่ย เขาลงรักนะครับปิดทองมานะครับก็เลยมีการลอก ขูด นะครับขูดลักออกนะครับ ก็เลยทำให้ เส้นขีดที่ข้างหัวนี่หายไป แต่เจ้าจะเห็นเส้นคออยู่ลางๆนะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยพอลอกมาเนี่ย มวลสารเนี่ย ผมต้องการขยายให้ชัดขึ้นผมก็เลยใช้ Photoshop ทำให้มันชับเพ่นขึ้นก็คือทำให้คมขึ้นนะครับ ท่านจะได้เห็นมวลสารนะครับนี่แหละฮะมวลสารคล้ายๆหินครกนะครับก็คือเป็นเม็ดเม็ดเม็ดท่านดูนะครับนี่แหละเม็ดดำแดงขาว นะครับ นะฮะ องค์นี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่หัวขีดที่หาได้ยากนะครับ หายากมากๆนะครับพิมพ์ใหญ่หัวขีด คือ กับพิมพ์บีพิมพ์ใหญ่ลึกเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ นี่ขนาดว่าสภาพว่าไปลอกลักแล้วก็ ขูดผิวมาก็ยังประกวดได้ที่หนึ่งนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดู ท่านดูใบประกาศนี่นะฮะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาสองห้าห้าแปดนะครับประกวดได้รางวัลที่หนึ่ง นะนะครับ จัดโดยคณะนักเรียน เตรียมทหารรุ่นที่ สิบสาม นะครับ โอเคนะครับกลับไปอย่างเดิม นะที่ผมบอกเนี่ยผมขยายมวลสารมาให้ท่านเห็น ชัดๆผมทำมาให้ชัดโดยเฉพาะเลยนะครับเอา ขยายกันมาให้ดูนะครับท่านดูนะครับผมขยายมานะครับท่านดูนะครับ นี่แหละ ที่ผมบอกเนี่ย นี่แหละ เห็นไหมมวลสารขยายมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับคือ มวลสารนี่หลากหลายเหมือนที่ผมบอกว่า แกงส้ม อินกรีเดียนของแกงส้ม มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้น พระเนื้อว่านเนี่ย ก็จะมีเม็ดดำแดงขาวกระจายไปทั่ว ส่วนพระเคนะครับพระเกเนี่ย มวลสารจะไม่ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเปรียบเทียบ นะครับให้ท่านดู พิมพ์ใหญ่หัวขีด แท้กับเคแตกต่างกันอย่างไร นะครับ เรามาดู ของแท้ๆกันก่อนนะครับสี่ห้าองค์ ดูนะครับ ท่านเห็นไหมครับมวลสารที่ ผมอุตส่าห์ทำภาพมาหลายๆวันเนี่ย เกือบสิบวันแล้วมั้งประมาณสิบวันที่ไม่ได้ทำมานะครับ ผมก็ทำมานะครับเพื่อให้ขยายเพื่อให้ท่านได้เห็นมวลสาร นะครับนี่แหละ ดูนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับ ยังไงเสียก็หนีไม่พ้นที่ผมบอกนะครับ มวลสารขยายมาให้ท่านดู นะครับ ยังไงเสียก็หนีไม่ออกนะครับท่านดูนะครับดูนะครับเนี่ยเม็ดแร่นะครับ ก็ยังมีนะครับนี่ละ คิมเซียวเนี่ย ท่านดูกันเลยนะครับผมขยายมาให้ดู นะครับ ท่านดูนะครับมวลสาร เห็นไหมฮะ พิมพ์ใหญ่ท่านจำไว้เลยนะครับพิมพ์ใหญ่ A กับพิมพ์ใหญ่ลึกเนี่ย พระค่อนข้างหนานะครับ ท่านดูนะครับมวลสารเนี่ยขอบข้างให้เห็นเนี่ยผมทำมาเนี่ย พระเนี้ย เขาขูด นะครับก็คือขูดไอ้ลักออกนะครับ ก็เลยเห็นมวลสารชัดเจนยิ่งขูดยิ่งเห็นเนื้อในเนี่ย หนีไม่พ้นครับมวลสารเม็ดดำแดงขาวนี่ต้องเห็นนะครับท่านดูนะครับดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ ท่านดู ฐานนะหรือที่นิยมเรียกกันว่าก้นดูนะครับ เห็นไหม เม็ดดำแดงขาวเนี่ยผมขยายมาให้ชัด ทำโฟโต้ช็อปเพิ่มความคมชัดขึ้น เพื่อ ทำให้แฟนคลับได้เห็นว่าพระแท้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นะ นี่ละ ดูกันไปเลยนะครับดำแดงขาวดำแดงขาวขยายมาให้ท่านดู นะฮะดูเลยนะครับเนี่ยผมทำมาพิเศษโดยเฉพาะ นะครับสำหรับคนที่ศึกษาต้องการศึกษาพระเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดโดยเฉพาะ ไม่มีใครนะครับมีผมคนเดียวที่ทำมานะอย่างนี้นะมวลสารขยายมา ให้ชัดนะครับใบประกาศนะครับขององค์ที่ว่านี้นะครับ ทีนี้มาดู องค์ที่สองนะครับ องค์นี้เนี่ยเสียดายมากนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ คราบแป้ง ที่กดนะครับลองพิมพ์เนี่ย ยังติดอยู่นะครับ กดเนี่ยนะ ทำไมถึงได้บอกว่าพิมพ์ใหญ่ ก็ที่ผมบอกท่านนะครับ เนี่ยเห็นไหมขอบเป็นกระด้งที่ว่า อีกชั้นหนึ่งนะครับ เส้นคอเห็นไหมครับสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า นะเส้นคอต้องชัดนะขาดเส้นใดเส้นหนึ่งไม่มีปัญหาแต่ต้องมี เส้นใดเส้นหนึ่งให้เราเห็นนะครับสำหรับพระที่ว่าไม่ได้ขูดผิวขูดอะไรมา กันดูนะครับ นะ มวลสารท่านดูนะครับนี่แหละ ด้านหลังกดนิ้วมาอ่า เม็ดแร่เนี่ยเหลืองอ๋อยอยู่เนี่ยเนี่ยเม็ดนี้เดี๋ยวผมขยายให้ท่านดูนะครับ เรามาดู ด้านหน้ากันก่อนมวลสารว่าเป็นยังไงนะครับ ดูกันนะครับ ผมทำให้ภาพให้ชัดขึ้นมานะครับ ท่านจะได้เห็น เม็ดแร่นะครับนี่ละ นี่แหละครับที่สอนชี้ท่านดูนะครับเนี่ย เม็ดแร่ นี่นะฮะเม็ดแร่ท่านดูนะครับ เล่นพระเนี่ยผมบอกท่านได้อย่างหนึ่ง ถ้าท่านไม่ชำนาญอย่างแท้จริงเนี่ยเอาที่ให้ครบองค์ประกอบนะครับ แร่ต้องมี นะครับ มวลสารดำแดงขาวตำหนิ นะครับ แบบที่ว่ามิใช่ว่าตำหนิมีอย่างเดียว และท่านละเลยตำหนิอื่นแล้วบอกว่าพระท่านแต่มิใช่นะครับ แค่ตำหนิเดียวนี่บอกไม่ได้นะครับมันต้องหลายหลายองค์ประกอบทั้งตำหนิทั้งมวลสารทั้งเม็ดแร่คราบว่านนะครับ สี่องค์ประกอบ หลักๆนี้ต้องมีนะครับมาดูด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นคอเห็นชัดเลยนะครับ พระนี้แม้ว่ากด เนื้อนี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้พอกดและเนื้อไปไปติดอยู่ที่แม่พิมพ์นะครับ เลยหน้ามันเนี่ยไม่ติดนะครับ หน้าตาจมูกปากไม่ติดนะครับท่านดูไปนะครับ เนี่ยขยายมวลสาร ดูฐานนะครับท่านเจาะลงไปเนี่ยท่านต้องเห็นนะครับ เนี่ยเม็ดแดง ดำขาว นะกระจัดกระจายอยู่ทั่วนะครับท่านดูนะครับเนี่ยพอกดลงไปที่ผมบอกว่า พระเนี่ย มวลสารเนี่ย ว่าน เป็นว่านเป็น นะก็คือว่านสดนะครับมาบด มาตำ นะครับถ้าพระพิมพ์กรรมการก็เอาไปบด นะพิมพ์ใหญ่ A B C นะครับ พิมพ์กลางพิมพ์พระรอดนะครับ ก็จะใช้ตำพอตำเนี่ย เนื่องจากเป็นของสดก็จะมีของไหลนะครับ นะฮะ ผสมน้ำมันตังอิ้ว น้ำผึ้งรวงนะครับ กล้วยนะครับ ก็จะมี มีน้ำนะครับผสมกับ ยางว่านออกมาปนพอเวลากดเนี่ย ก็จะเป็นของไหลเนี่ยก็จะมาออที่ผิวท่านดูนะครับนี่แหละ นะ พอมีส่วนผสมของน้ำมันที่ผมบอกมา สิบ สิบสองคลิปมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะ แววมันแววนะครับ นี่แหละไม่หนีไปไหนนะครับสิ่งที่ผมบอกท่าน นะครับ เราไปดู องค์ที่ สามนะครับท่านดูนะครับ องค์นี้มีที่มาที่ไปนะครับเป็น อ องค์ที่โด่งดังนะครับ มีประวัติความเป็นมานะครับ เป็นเนื้อกรรมการเนื้อดำนะครับ นะท่านดูนะครับนี่ที่ผมบอกอ่าเนี่ย องค์นี้อดีตเนี่ย เป็นของ พันตำรวจเอกพนาเจือเพชรกฤษณราชนะครับ ตอนหลังได้ ออกมานะครับ ให้เช่าบูชาคุณพิศวงไปเช่ามารูปนี้ผมได้มาจากคุณพิศวงนะครับ ท่านดูนะครับเห็นไหมเนี่ย ขีดที่หัวสองข้างชัดเจนนะครับ นี่ละตรงนี้เป็นตุ่มอยู่ตรงนี้มีขีดนี่มีขีดนะฮะ องค์นี้พระค่อนข้างหน้าเล็ก ทำไมถึงหน้าเล็กผมเคยพูดมาแล้วนะครับ หนึ่งเนื่องจากว่ากดตอนที่มวลสารเปียกนะครับพอกดเปียกเนี่ย พระไม่แน่น นะครับเวลาแห้งก็จะหดเยอะนี่ละ นี่คือ นะมีคนมาถามผมว่าพระทุกองค์เนี่ยเท่ากันไหมไม่เท่านะครับ กดในเวลาที่แตกต่างกัน ตำเสร็จใหม่ๆของไหลก็คือยางว่านมีเยอะนะครับน้ำว่าน น้ำมันน้ำผึ้งรวงอะไรทั้งหลายเนี่ยใหม่ๆนี่เยอะนะครับ กดเนี่ยก็จะไม่แน่นนะครับ นะก็พระก็จะหดเยอะพอกดแน่ ไม่แน่นเนี่ย ของไหลก็จะมาออที่ผิวท่านดูนะครับนี่แหละ นะ นะเนี่ย ทั้งด้านหน้าด้านหลังท่านดูนะครับเนี่ยละ เนี่ยละลักษณะเป็นที่ผมบอกท่านนะครับ น้ำตาลที่ฉาบในกล้วยฉาบนะฮะเนี่ยเป็นแผ่นๆอยู่ ท่านดูนะครับ แล้วด้านหลังก็จะพอเจาะลึกไปก็จะเห็นมวลสาร เม็ดดำแดงขาวนะฮะ เนี่ยละ เดี๋ยวผมขยายให้ท่านดู ไหมครับเนี่ยละ คราบว่านนะฮะ เป็นเนื้อดำพระเนื้อดำนะครับยังไงก็ไม่หนีหนีไม่พ้นที่ผมบอก นะครับคราบว่าน นะครับเนี่ยนะ พอขยายมาท่านก็จะเห็นเนี่ยเนี่ย นะมาออที่ผิวก็มาเคลือบอยู่ที่ผิวนะฮะ นะดูนะ ทุกสัดส่วนทุกตำแหน่งของพระก็จะมีหมดท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ ในทำนองเดียวกันด้านหลังก็เหมือนกัน ท่านดูนะครับเห็นไหมฮะรอยนิ้วมือพอกดไปเนี่ย ยาง ยางว่านเนี่ยก็ มาออที่ผิวนะครับ เห็นไหมครับ คราบไขว่านนะครับ ดังที่บอก เหมือนน้ำตาลที่ฉาบในกล้วยฉาบนะครับ อ่า นี่จบไป องค์ตำนานนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูด้านข้างท่านดูนะครับอ่านี่ละ เห็นไหมหัวขีดนี่ยาวนะครับเนี่ยนี่สั้นๆท่านดูนะครับ นะข้างหลังเห็นไหมด้านข้างที่ผมบอกว่าหนา นะครับ แม่พิมพ์มันลึกอ่ะหนา <laughs> ก็กดมาก็ต้องหนานะครับท่าน <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดให้ท่านเข้าใจยังไงนะครับก็ได้แต่หัวเราะ <laughs> ดูนะครับ เห็นไหมนี่ละ ของไหลนะคราบว่านกดไปก็มาออที่ผิวนะ แล้วมี ตอนที่เซ็ตตัวแห้งนะครับก็จะมีเม็ด คราบว่านปูดขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดอีกนะครับท่านดูนะครับ ผิดกันนะครับลักษณะอย่างนี้ผิดกันกับพระขี้นะครับ พระที่ท่านเลียนแบบ ไม่มีนะครับพระพระขี้นี่ไม่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เคยบอกไว้ว่าผมถามปรมาจารย์ที่เขาทำ พระขี้นะครับ ผมก็ถามว่า เขาทำอย่างไร นะครับ ถึงได้พระเข้นี่ปูด นะครับคราบว่านปูดมานะครับ เขาก็บอกผมว่าโกแพะ ก็เหมือนกับ ปูนซีเมนต์เขียวอะที่ลาดพื้นอะตอนเซ็ตตัวร้อนจะระอุนะครับพอใกล้ๆนี่ระอุนะครับอันนี้ก็เหมือนกันของเขาเนี่ยถ้าพระเข้เนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งในภายหลังหลังจากจบพระแท้นี้นะครับ นะครับพระเข้เนี่ยเขาผสมปูนขาว นะครับพอผสมปูนขาวเนี่ยต้องการให้เซ็ตตัวเร็วแห้งใส่เม็ดพลาสติก นะครับ ว่านที่เอามาทำพระเข้ ก็เป็น ว่านตายนะครับตากแห้งแล้ว มาผสมกันปุ๊บก็อย่างว่านแทบจะไม่มีนะครับ นะครับพอนั่นปุ๊บอ้าวเซ็ตตัวแห้งเนี่ย ปูนขาวก็จะเซ็ตตัวก็จะร้อนระอุก็จะขับ ทำให้คราบ เกิดเป็นคราบคล้ายๆเหมือนเม็ดว่านนะครับปูดขึ้นมานะครับ แต่จะไม่มีลักษณะของของไหลที่อยู่ด้านข้างอย่างนี้ปูดขึ้นมาเป็นเอกเทศ นี่ละผมอยากจะให้ท่านเข้าใจจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกของพระขี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เอาพระแท้กันก่อนนะครับ จบองค์ในตำนาน อีกองค์องค์นี้ไปนะครับที่ว่าเป็นพระ สองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่ เอ หัวขีดเนื้อดำนะครับเนื้อกรรมการนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เจ้าของ ทาลักมานะครับ คนโบราณเนี่ยเขาเก็บรักษาเนี่ยคือพระสมัยก่อนราคาไม่แพงนะครับก็เลยต้องการเก็บรักษาความสวยก็เหมือนกับ พระสมเด็จที่เขาทา ลัก นะ ลักดำนะครับใสๆแล้วดำนะครับ แล้วตอนหลังก็องค์นี้ก็เลยไปขูดมานะครับนี่แหละฮะขูดมาก็เห็นดำแดงขาวเนี่ยผมขยายให้ท่านดูนะครับ องค์นี้ไฟล์ต้นฉบับอยู่ที่ผมผมก็เลยขยายมาได้เยอะนะครับท่านดูนะครับ ผมให้ท่านดูนะฮะเนี่ย เจาะไปใน ส่องเจาะไปในทุกสัดส่วนเนี่ยนะหน้าผากพระจะเห็นเม็ดดำแดงขาวพื้นก็ดำแดงขาวนะครับ เนี่ยละคราบว่านก็ยังมีนะครับนี่เขาขูดไปแล้วนะครับขูดไม่หมดนะครับ นะผมก็ให้ท่านดูนะครับ นี่แหละท่านดู ที่บอกท่านท่านดูฮะเนี่ย เมื่อลักษณะเดียวกันเลยกับพื้นหินขัดเห็นไหม มีดำ ขาวแดงนะฮะเนี่ยกระจายไปทั่วนี่ละ เสียดายจริงๆเลยพระองค์นี้ผมเช่ามานะครับตอนนั้น สิบกว่าปีที่แล้วผมเช่ามานะฮะท่านดูนะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับ ดำแดงขาว นะครับทุกสัดส่วนมีหมดคราบว่านอยู่ข้างในเนี่ย ก็ปิดทองมาก่อนเนี่ยเห็นไหม เขียวๆนี่ลักษณะทากระเทียมมาปิดทองแล้วลงรักเนี่ยฮะผมเอามาให้ท่านดูนะครับพระแท้ๆนะครับ มาดูด้านหลัง ท่านเนี่ยด้านหลังท่านยิ่งเห็นชัดไปเลยนะครับ เห็นไหมดำแดงขาวเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย เม็ดแดงก็เยอะเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ย เหมาะสำหรับที่ท่านจะต้องการเรียนรู้ว่ามวลสาร พระเนื้อว่านเก้าเจ็ดเป็นอย่างไร ท่านต้องเอาองค์นี้เป็นต้นแบบนะครับดูไปเลยนะครับ นะ ดูได้แค่ไหนได้แค่นั้นนะครับท่านอยู่ที่ภูมิปัญญาของท่านแล้วนะครับ ผมมาชี้แนวทางให้ท่านดูนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ละผมก็ขยายมานะครับท่านดูนะครับเนี่ย มวลสารดำแดงขาวนะครับ อ่าทีนี้ก็มาที่องค์สวยนะครับ องค์นี้ก็ทราบข่าวว่าอยู่ที่คุณพิศวงนะครับ นี่แหละ สวยมากองค์นี้ อ่า มีจมูกมีปากเนี่ยเส้นนะฮะ ข้างนี้ก็จะเห็นสั้นนะครับ เนี่ย แต่เส้นคอไม่หนีไปไหนท่านเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ย ถ่ายภาพมาไม่ค่อยดี นะ เขาให้แสงมาจากด้านบน เพราะฉะนั้นเกิดเงามืดตรงนี้ก็เลยจะเห็นเส้นคอไม่ชัดนะครับ นี่แหละท่านดูนะครับ นะ นี่องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับหลายล้านนะครับองค์นี้ <laughs> ไม่ใช่ถูกนะครับ ถ้าดูมวลสารนะฮะที่ว่าเนี่ย ผมทำให้คมชัดขึ้นมาท่านดูนะครับ ดูด้านหลังท่านดูนะครับเนี่ยรอย กดที่พิมพ์นะครับ เอานิ้วไปกดกดกดก็จะเกิดรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลังท่านดูนะครับ แล้วกดนี้ตอนนั้นก็มวลสารเริ่มมานะครับ พระก็เลยติดหน้าชัดขึ้นเห็นไหมครับ หน้าใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังมีของไหลท่านดูนะครับนี่แหละ เนี่ยลักษณะของไหลก็คือ คราบว่านนะครับเนี่ยไม่หนีไปไหนที่ผมบอกท่าน ดูนะครับ นะ ถ่ายมาสี่ด้าน นี้ ถ่ายด้านข้างด้านขวาด้านข้างซ้ายนี่ไม่ได้ถ่ายนะครับเนี่ย พระนี่จะมีมิติท่านดูนะครับเนี่ย เนี่ยข้างหนา อ่า เนี่ยพอมาดูที่ก้นเนี่ยท่านดูนี่จะเห็นเป็นของไหล นะครับยางว่านนะครับกดแล้วก็ไหลมาออยู่ที่ผิวเนี่ย ที่ผมบอกไม่หนีไปไหนนะครับ พระเข้นี่จะแข็งกระด้างนะครับแห้งดูแห้งๆนะครับไม่นุ่มนวลตานะครับ อ่านี่ละ อ่า เนี่ยท่านดูครับเห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับเนี่ย จะดูแล้วนุ่มนวลตาเนี่ยมี ของไหลนะครับก็ยางว่านมาปกคลุมอยู่นะครับเนี่ย ท่านดูนะครับเนี่ย เม็ด ตรงรูเจาะเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยใกล้ๆบริเวณนี้ดำแดงขาว ดูนะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับท่านดูนะครับ นะครับนี่แหละ ก็ขอ บรรยายของ พิมพ์ใหญ่หัวขีดเพียงแค่นี้นะครับถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามกดกระดิ่งนะครับ เรียกคนที่ศรัทธา นิยมชมชอบหลวงพ่อทวดมาดูนะครับของแท้ๆที่ผมนำมาให้นะครับ บรรยบรรยายผมบรรยาย ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคนะครับ ขอสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับผม